สวัสดีครับ กลับมาพบกับรู้แล้วผอมตอนที่ 3 นะครับ ผอมได้ไม่ต้องอด ทำยังไงกินอาหารครบ 3 มื้อเลย แต่สามารถลดไขมันได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ โอเค มาดูกันเลย หลักในการลดน้ำหนักครับ พลังงานที่ได้รับน้อยกว่าพลังงานที่ใช้ออกไป น้ำหนักเราก็ลงแล้ว พลังงานที่ใช้ออกไปก็จะมีค่า BMR หรือการเผาผลาญพื้นฐานของเรา กิจกรรมระหว่างวันรวมถึงการออกกำลังกายด้วย ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกให้เราลองไปวัดดูแต่ละคนจะมี BMR ไม่เท่ากัน แต่วันนี้ตีรวมๆก็แล้วกันนะครับว่าเพศหญิงเนี่ยถ้าอยากลดน้ำหนักในวันหนึ่งเนี่ยไม่ควรทานเกิน 1,500 ส่วนผู้ชายก็ไม่ควรทานเกิน 2,000 แคลอรี่นะ ถือว่าเป็นตัวเลขกลางๆไว้ก่อน แล้วมาดูพลังงานที่เราได้จากการกินครับ กินยังไงไม่ให้เกิน ข้าวมันไก่จานหนึ่งเราจะได้แคลอรี่ 600 ครับ ข้าวหมูแดงจานหนึ่ง 521 แคลอรี่ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูใส่ไข่ 633 แคลอรี่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วใส่ไข่เหลือ 400 แคลอรี่ครับ นะครับ ในเครื่องดื่มครับ กาแฟปั่น 380 นี่แก้วเล็กนะครับ แต่มีวิปครีมด้วย ชาเขียว 340 โอ้โห เยอะนะ หรือกระทั่งน้ำผลไม้ธรรมดาน้ำส้มที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็ซัดไป 120 แคลอรี่ ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับพลังงานจากเครื่องดื่ม คนส่วนใหญ่รู้หลักการนี้ครับ เขาก็เลยคุมแคลอรี่เป็นหลักนะครับ โดยดูไม่ให้แคลอรี่รวมทั้งวันเนี่ยเกินปริมาณที่เราต้องการ ผมยกตัวอย่าง ซูซานหนัก 60 กิโล เธออยากลดน้ำหนักก็ต้องกินไม่เกิน 1,500 มื้อเช้าซัดไปเลยครับ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว 633 เที่ยงเหมือนเดิม 633 บ่ายซัดกาแฟปั่นแล้วตอนเย็นก็กินเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วเหมือนเดิม รวมทั้งวันได้แคลอรี่ไป 2,279 แบบนี้น้ำหนักขึ้นครับ เธอเลยเปลี่ยนใหม่ครับ จากมื้อเช้ากินเส้นใหญ่ก็เปลี่ยนมากินเส้นหมี่ แคลอรี่ลดลง เที่ยงก็เส้นหมี่ แคลอรี่ลดลง ตอนบ่ายทานกาแฟเหมือนเดิมแล้วก็งดมื้อเย็นไปเลยอยากผอม ทั้งวันได้แคลอรี่รวมแค่ประมาณ 1,200 แบบนี้น้ำหนักจะลดลงสมใจครับ แต่นี่คือปัญหาครับ เมื่อมีการอดอาหารเย็นเกิดขึ้น แคลอรี่ไม่ถึงรวมถึงปริมาณสารอาหารที่จำเป็นก็ไม่ครบ น้ำหนักที่ลดลงไปส่วนใหญ่จึงจะเป็นกล้ามเนื้อและน้ำแต่ไขมันอยู่เท่าเดิมครับ ซูซานจะเป็นคนที่น้ำหนักไม่ได้มากนะ แต่เมื่อเทียบกับคนที่น้ำหนักตัวเท่ากัน เธอจะดูอ้วนกว่าครับ เพราะว่าเธอมีไขมันเยอะกว่า น้ำหนักที่ลดลงไปนั้น ไขมันไม่ได้ลดด้วย ถามว่าเราอยากน้ำหนักน้อยหรือเราอยากหุ่นดีอะ แน่นอนเราอยากหุ่นดี เราอยากสุขภาพดี เพราะฉะนั้นถ้าจะลดให้ถูกวิธี อย่าไปโฟกัสที่น้ำหนักตัวครับ คุณต้องโฟกัสที่การลดไขมันครับ จึงจะทำให้คุณไม่เกิดโยโย่เอฟเฟกต์ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าโยโย่เอฟเฟกต์คืออะไรแล้วมันมีผลเสียยังไงเนี่ยนะครับก็กลับไปดูคลิปที่1ได้ทำลิงก์ไว้ให้แล้วกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วทำยังไงล่ะจะกินเพื่อไอ้โฟกัสลดไขมันโดยตรงเนี่ย ไม่ยากเลยครับเราเพียงแต่ต้องควบคุมคุณภาพด้วยไม่ใช่แค่คุมแคลอรี่อย่างเดียวครับ ดูง่ายๆตามอาหารหลัก5หมู่กินให้ครบครับ เริ่มต้นที่หมู่แรกคือโปรตีน แน่นอนโปรตีนนี่สำคัญมากๆนะครับในร่างกายเราเนี่ยซ่อมเซลล์สร้างเซลล์ด้วยยิ่งช่วงลดน้ำหนักเรายิ่งต้องการโปรตีนมากขึ้น จากปกติเราต้องการโปรตีนวันละกรัมครับช่วงลดน้ำหนักเราต้องการเพิ่มเป็นวันละ 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโล ยกตัวอย่างถ้าคุณหนัก50กิโลคูณ 1.5 คุณต้องกินโปรตีน75กรัมครับ ถ้าหนัก70กิโลคูณ 1.5 คุณก็ต้องกินโปรตีน105กรัมเพื่อคงมวลกล้ามเนื้อและระบบเผาผลาญเอาไว้ แต่อย่าคิดว่ากินไก่กินหมู100กรัมจะได้โปรตีนทั้ง100กรัมนะครับ เพราะในหมูในไก่จะมีไขมันปนมาด้วยถ้ากินพวกปลาพวกไก่100กรัมย่อยแล้วจะได้โปรตีนประมาณ 20-25 กรัม แต่ถ้าเป็นหมูเป็นวัวครับ100กรัมย่อยมาแล้วจะได้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ 15-20 กรัมเท่านั้นไข่ฟองหนึ่งก็ได้โปรตีน6กรัมอันนี้จำคร่าวๆ โปรตีนที่เหมาะแก่การกินโปรตีนผอมเนี่ยก็คือพวกปลาพวกไก่พวกไข่พวกนี้ครับที่สำคัญนะครับปรุงด้วยการนึ่งต้มปิ้งย่าง โปรตีนที่ควรหลีกเลี่ยงครับก็คือเนื้อแดงเนื้อหมูเนื้อวัวไส้กรอกอาหารแปรรูปพวกนี้ซึ่งไขมันจะสูงมากและที่สำคัญคือการปรุงโดยการผัดกับทอดเราไม่ค่อยอ้วนเพราะโปรตีนหรอกครับส่วนใหญ่เราอ้วนเพราะไขมันที่มันแฝงมากับโปรตีนระวังให้ดี หมู่ถัดมาคือหมู่คาร์โบไฮเดรตครับ คาร์โบไฮเดรตจำเป็นต่อร่างกายเรามากๆครับเพราะคือแหล่งพลังงานหลักเลย มื้อเช้าเรากินให้เยอะหน่อยมื้อเที่ยงกินน้อยลงแล้วมื้อเย็นก็กินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยๆแต่ห้ามอดเด็ดขาดเพราะอะไรถึงห้ามอดกลับไปดูที่คลิป2ได้นะครับผมพูดไว้โดยละเอียดแล้วแต่ที่สำคัญคือเราต้องเลือกกินคาร์โบไฮเดรตให้เป็นครับ กินคาร์โบไฮเดรตชนิดที่ดีพวกกากใยเยอะแปรรูปมาน้อยๆแล้วก็รสชาติไม่ค่อยหวานหวานน้อยเนี่ยข้าวกล้องพวกนี้ขนมปังโฮลวีตดีเลย ส่วนคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ดีพวกหวานมากแปรรูปมาเยอะๆข้าวขาวข้าวเหนียวเบเกอรี่หรือสำคัญที่สุดก็พวกน้ำหวานเนี่ยนะครับพยายามหลีกเลี่ยงครับเพราะพวกนี้แหละสุดท้ายมันจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันเหมือนเดิม แล้วหมู่สุดท้ายคือไขมันครับแน่นอนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเราควรจะลดให้ดีครับเพราะพลังงานเยอะมากๆเลย ยกตัวอย่างไข่1ฟองครับคุณเอาไปต้มให้พลังงาน70ไปทำไข่ดาวเพิ่มเป็น160แต่ถ้าไปทำไข่เจียวเพิ่มเป็น250แคลอรี่ นี่คือพลังงานจากไขมันครับปรุงอาหารโดยการไม่ใช้ไขมันคุณจะลดแคลอรี่ได้เยอะมาก แต่ก็มีไขมันดีที่ควรทานครับช่วยเร่งการเผาผลาญได้ดีเช่นน้ำมันปลาน้ำมันมะกอกจากปลาทะเลอะไรพวกนี้ปลาแซลมอนปลากระพงและสุดท้ายครับก็คือวิตามินและเกลือแร่ซึ่งอยู่ในผักและผลไม้ ควรทานให้หลากหลายครับเพื่อให้ได้วิตามินและเกลือแร่ที่ครบถ้วน ครบ5สียิ่งดีครับสีเหลืองสีแดงสีขาวสีเขียว สีอะไรอีกอะสีม่วงด้วยนะครับก็ในแต่ละวันเขาแนะนำว่าควรกินให้ครบ5หน่วยบริโภคหน่วยหนึ่งก็ไซส์ขนาดแอปเปิล1ลูกเนี่ยครับ ระวังอย่างหนึ่งครับระวังความหวานจากผลไม้ครับบางคนคิดว่ากินผลไม้ลดน้ำหนักกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่อ้วนไม่จริงครับผลไม้ก็แคลอรี่เยอะกล้วยหอม1ลูกก็121แคลอรี่แล้วนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าแต่ละหมู่เนี่ยอะไรควรทานอะไรไม่ควรทานเนี่ยเราก็เลือกได้เองครับจะกินเมนูไหนก็ช่างนะแต่ว่าให้เอาหลักการเมื่อสักครู่เนี้ยเป็นหลัก สำหรับคนที่จำไม่ค่อยได้แล้วเอาไปปฏิบัติจริงเนี่ยกลัวจะใช้ลำบากครับผมมีวิธีแนะนำครับเป็นการฝึกให้เราคิดก่อนกินนะครับให้เราเอาไปทำจริงได้ง่ายขึ้นนั่นก็คือการจัดจานอาหารของเราโดยให้แบ่งจานอาหารออกเป็นส่วนๆตามนี้ครับ ครึ่งจานให้เป็นผักและผลไม้ 1/4ให้เป็นแป้งที่ดีและอีก 1/4ก็เป็นโปรตีนที่ดีที่ไม่ใช่โปรตีนจากการผัดการทอด การทานแบบนี้ครับจะทำให้เราคิดก่อนกินครับเป็นการฝึกนิสัยเราครับเราจะได้สัดส่วนอาหารที่ค่อนข้างสมดุล สารอาหารครบแต่พลังงานไม่มากจนเกินไปมันจะเปลี่ยนนิสัยเราทำให้เราผอมระยะยาวเลยด้วยแล้วสุขภาพดีขึ้นด้วย เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างการคำนวณ คุณภาพให้ดูเอาซูซานคนเดิมนี่แหละครับเธอหนัก60กิโลกรัมแน่นอนกินได้ไม่เกิน 1,500 แคลอรี่แต่เราเพิ่มเรื่องคุณภาพเข้ามาด้วยคือเธอจะต้องกินโปรตีนไม่ต่ำกว่า90กรัม ถ้าซูซานเริ่มมีความรู้เธอไปเลือกกินมื้อเช้าเป็นโจ๊กหมูใส่ไข่356แคลอรี่16กรัมโปรตีนมื้อเที่ยงเธอก็กินเส้นเล็กน้ำครับแคลอรี่น้อยหน่อย341โปรตีน17กรัมแล้วมื้อเย็นก็กินข้าวหมูแดง รวมแล้วทั้งวันครับซูซานได้พลังงาน 1,218 แคลอรี่ แคลอรี่ไม่ถึงน้ำหนักลงแต่เห็นไหมครับว่าโปรตีนก็ยังไม่ถึง90กรัมอยู่ดี ลองมาดูอีกวันหนึ่งครับวันนี้ซื้อขนมปังโฮลวีต และทูน่ากระป๋องมาจากเซเว่น เตรียมไว้ตื่นเช้ามาก็ทำแซนด์วิชทูน่ากินเองแล้วก็ไข่ต้มสักฟองหนึ่งพลังงาน270โปรตีน22มื้อเที่ยงกินสเต็กไก่ครับ482แคลอรี่และมื้อเย็นกินปลาเผาตัวหนึ่งกับมีขนมจีนมีผักสดด้วยอีก490แคลอรี่วันนี้จะได้พลังงานรวม 1,242 แคลอรี่ และได้โปรตีนถึง 95 กรัมครับ เห็นไหมครับ เมนูด้านล่างจะทำให้ได้โปรตีนถึงเรียกว่ามีคุณภาพด้วย สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นคือ อาหารจานเดียวโดยทั่วไปเนี่ยครับ จะให้แคลอรี่ที่สูง แต่จะได้โปรตีนไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่เราจะกินอาหารจานเดียวเพื่อลดน้ำหนักครับ เราจึงต้องมีความรู้และเลือกกินอาหารได้อย่างถูกสัดส่วนนะครับ วันนี้เรารู้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะเอาความรู้เหล่านี้ไปปรับการกินของเรา เราก็สามารถลดน้ำหนักได้ ลดไขมันได้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องอดอาหารเลย สำหรับคนที่เข้าใจหลักการแล้วแต่ยังคิดว่าหาอาหารทานได้ยากอยู่นะครับ ทุกวันนี้ก็มีอาหารเสริมช่วยเยอะแยะนะครับ เลือกกินเอาประเภทที่มีสารอาหารจริงๆนะ ให้โปรตีนที่จำเป็นเนี่ยสูงๆ แคลอรี่ต่ำๆ น้ำตาลต่ำๆ ไขมันต่ำๆ กินง่ายนะครับ เอาให้มันเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์เลย แล้วกินตามหลักการเมื่อกี้นี่แหละ อย่าไปเชื่อไอ้พวกประเภทที่ไม่ต้องอดอาหารกินแล้วระเบิดไขมันผอมได้ทันที มันไม่มีจริง ยังไงเราต้องควบคุมตามหลักการนี้ เป็นอาหารเสริมที่ใช้ทดแทนมื้ออาหารได้จริงนะครับ ทีนี้เรื่องระบบเผาผลาญเรา มันต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายหรือออกกำลังกายช่วยบ้าง แต่ถ้าใครไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยจะทำยังไงได้ ระบบเผาผลาญเราจะฟื้นฟูให้ดีขึ้นได้ไหม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำครับว่าการออกกำลังกายมันมีกี่แบบ ถ้าฉันไม่มีเวลาจะทำยังไงได้บ้าง ก็เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟัง คุมอาหารแล้วก็มีการเคลื่อนไหวร่างกาย ปรับระบบการเผาผลาญด้วย เสร็จจากงานนี้ไปเนี่ยนะครับ เสร็จจากรอบนี้ไปเนี่ยนะครับ น้ำหนักคุณจะลงไขมันคุณจะลง แล้วระบบการเผาผลาญคุณจะดีขึ้นด้วยครับ ไม่กลับมาโยโย่แน่นอน จะเป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตของเราเลย ความอ้วนไม่ใช่กรรมพันธุ์ไม่ใช่เคราะห์กรรมนะครับ เป็นการกระทำที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัว วันนี้เรารู้แล้ว เราก็ปรับปรุงการกินของเราซะ ทุกคนผอมได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆดู แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าพบกันครับ ขอบคุณที่รับชมครับ